สวัสดีค่ะ คุณหมอสุพรรณีจากคลินิกปราณธรการแพทย์นะคะ วันนี้หมอจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาการชา ซึ่งเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ก็คงจะเคยมีอาการชามาแล้วนะคะ เราจะแบ่งกลุ่มอาการชาเนี่ยเป็น 4 โรคเป็น 4 กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน กลุ่มที่ 1 ก็คือสาเหตุจากด้านสมองแล้วก็ไขสันหลัง อาการทางด้านสมองไขสันหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอาการชาลักษณะครึ่งซีกหรือว่าท่อนล่าง แล้วก็จะมีอาการอ่อนแรงหรือว่าการทรงตัวร่วมด้วยนะคะ กลุ่มที่ 2 ก็คืออาการชาจากปลายประสาทเสื่อม ส่วนใหญ่ก็จะมีโรคที่เป็นโรคประจำตัวนำมาก่อน อย่างเช่นโรคเบาหวาน โรคไตเรื้อรัง โรคตับเรื้อรัง หรือว่ามีพิษแอลกอฮอล์เรื้อรัง พวกนี้จะมีอาการชาจากปลายประสาท จะเริ่มจากปลายเท้าก่อนแล้วก็มาเป็นที่ปลายมือนะคะ ซึ่งกลุ่มที่ 1 และกลุ่มที่ 2 ส่วนใหญ่ก็จะต้องเจอหมออายุรกรรมในการหาสาเหตุ แล้วกลุ่มที่ 3 ก็คือในเรื่องของปลายเส้นประสาทที่มีการกดทับ อย่างเช่นคนที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยก็จะมีการชาที่ปลายมือ ก็คือมีการกดทับตรงอุโมงค์พังผืดตรงข้อมือตรงนี้ที่เรียกว่า carpal tunnel syndrome หรือว่ามีการเกร็งบริเวณกล้ามเนื้อหน้าอกทำให้มีการชามาที่นิ้วก้อยที่เราเรียกว่า thoracic outlet syndrome นะคะ หรือว่ามีการเผลอนอนหลับแล้วก็ตื่นนอนมากระดกข้อมือไม่ขึ้น แล้วก็ชาบริเวณหลังมือตรงนี้ มีการกดทับบริเวณของ radial nerve syndrome นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาตรวจร่างกายแล้วก็หาสาเหตุกันอีกทีหนึ่ง อันดับที่ 4 ก็คือกลุ่มที่มีการกดทับจากตัวรากประสาท ส่วนใหญ่ก็จะเจอในเรื่องของหมอนรองกระดูกหลังกดทับเส้นประสาท หรือว่าในคนที่อายุเยอะเนี่ยก็คือกระดูกเสื่อมแล้วก็มีการหนีบทับเส้นประสาท ตรงนี้ก็จะมีอาการชาแล้วก็มีอาการปวดตามแนวของรากประสาทที่มาเลี้ยงกล้ามเนื้อ อย่างเช่นบางคนกดทับบริเวณคอก็จะมีอาการชามาที่นิ้วโป้ง นิ้วชี้นิ้วกลาง ก็คือเส้นประสาทคอเส้นที่ 5 6 7 เป็นต้นนะคะ ก็ถ้าใครมีอาการชาตามที่แนะนำตามที่บอกไปเนี่ยก็อยากให้ลองมาตรวจ แล้วก็คุณหมอก็จะเป็นคนวินิจฉัยแล้วก็วางแผนการรักษา วันนี้จะมาแนะนำเครื่องมือ 2 ตัว ตัวแรกก็คือตัวแม่เหล็กไฟฟ้าที่เรียกว่า PMS แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น High Power เป็นเครื่องเลเซอร์พลังงานสูง 2 ตัวนี้จะช่วยแก้ในเรื่องของอาการชาได้อย่างดีมาก การกลไกของการรักษาเนี่ยก็คือจะมีการกระตุ้นให้เส้นประสาทเนี่ยมีการงอกแล้วก็การฟื้นตัวได้เร็วขึ้น แล้วก็มีการกระตุ้นกระแสประสาทนะคะให้มีการเดินของกระแสประสาทได้เร็วขึ้น เร็วดีขึ้น ดังนั้นถ้ามีการทำควบคู่กันเนี่ยก็จะเห็นผลในการรักษาที่ชัดเจน จากครั้งแรกเลยก็สามารถแก้เรื่องชาได้ถึง 20-50% และถ้ามีการทำต่อเนื่องเนี่ยก็จะเห็นผลการรักษาที่รวดเร็วขึ้น บวกกับการรักษาต้นเหตุ แล้วก็การทานยาร่วมด้วยนะคะ ยังไงก็แวะเข้ามาปรึกษาแล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ